Three, two, one.
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
วันนี้เราก็อยู่กับคุณบาสนะครับผม
ฮะ น้องบาส น้อยใจที่น่ารักของพวกเรา
ใช่ครับที่ Craftopia X Taohin
ย่า
ครับผม
เสียงตบมือที่ กระหน่ำเข้ามาเป็นกำลังใจที่ดีกับน้องบาสของเรา
เออ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดพูดคุยถึงอ่าความเป็นมาของร้านที่เกิดขึ้น
อ่าแรงบันดาลใจทำไมถึงทำร้าน
อ่าใช่
เรียนอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งบ้านขายหมูมึงก็เสือกมาขายเนื้อ
เสือกทำอย่างหนึ่ง เออ
แล้วพอขายหมูมึงก็ไม่ขายหมูที่บ้านโอเคงั้นเอางี้เลยจุดเริ่มต้นในการทำ Craftopia เนี่ยมันมาจากไหน
ความชื่นชอบ ความชื่นชอบของ เบียร์คราฟต์
บ้านบ้านที่บ้านนิดนึงว่าเผื่อบางคนไม่รู้นะ
อืม
เบียร์คราฟคืออะไร
มันคืองานฝีมือ
อืม
ทำด้วยความชำนาญ
อ่า เหมือน handmade
อารมณ์แบบ
อ่า
อ่า
homemade handmade
ใช่ ใช่
homemade handmade อะไรแบบนั้น
ความความคราฟต์มันจะเป็นอย่างนั้น
อ่า
แต่ในในประเทศไทยแล้วในต่างประเทศเนี่ยเบียร์คราฟต์หมายถึงเบียร์ที่เขาทำด้วย เหมือนอุตสาหกรรมเล็กๆ feel แบบสุราชุมชน
อืม
อ่า
อ่า คุณทำได้คุณก็ทำออกมาแล้วก็เอามาขายว่าผลิตภัณฑ์คุณดีไหม
อ่าฮะ
คุณเป็นที่ชื่นชอบไหมคุณติดตลาดไหม เหมือนเหมือนคุณทำอร่อยแล้วคุณก็ไปขายแล้วเขาก็ชอบของคุณ
อืม
อ่าคำว่าคราฟต์มันจะเป็นอย่างนั้น
อ่าก็คือเรามีแรงบันดาลใจจากตรงนั้น
ใน อ่าคือมันมาจากตอนผมอยู่อเมริกา
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปทำร้านเบียร์คราฟต์
อืม
ผมก็ได้เห็น
อืมคือสายตรงเลย
ทำร้าน
อ่าใช่มันเป็นพิซซ่า and เบียร์คราฟต์พอเขาทำคราฟต์เนี่ยต่างประเทศเขามีคราฟต์เยอะมาก
อืม
อ่า
มีคราฟต์หลายตัวเขามีคราฟต์ชื่อเป็นชื่อเมืองของเขาอะไร
อ๋อคือเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นเลย
อ่
ใช่
แต่ละท้อง
า
ใช่ใช่มันเป็นอย่างนั้นเลยตอนที่ผมอยู่นะผมไปมาผมไปมา
ถิ่นท้องถิ่นไป
ผมมีโอกาสอยู่ได้ไม่กี่เมือง แต่ส่วนใหญ่เป็นเมืองท้องถิ่นมีโอกาสได้เข้านิวยอร์กครั้งเดียวแต่ในนิวยอร์กเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเมืองหลักไปแล้วคนเบียร์มันก็จะเยอะแต่เมืองท้องถิ่นที่ผมไปเนี่ย
เออ
มันก็จะเป็นชื่อท้องถิ่นของเขาเลย ชื่อเหมือนกับชื่อตำบลนั้นๆเลยแล้วมันเท่มากแล้วผมรู้สึกว่า
แบบอารมณ์เท็กซัสเบียร์โอไฮโอเบียร์
อ่า Maine beer Main Street beer
อืม
Coast beer lobster beer
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เอากุ้งมาทำเหรอ
ผมว่าไม่น่าใช่ไม่มีกลิ่นกุ้งเลย
ชื่อ ไอ้เขาบอกอยู่ชื่อเมืองไอ้เหี้ย
ก็คือแต่ อ่าคือแต่เมือง
lobster ไง
เอาละ
เออแต่แต่เมืองเมืองเมืองที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นเมือง
ไอ้เหี้ยมันจะเอากุ้งมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอ้า
เมืองที่ผมอยู่เป็นเมือง lobster คือ lobster ต้องไปเมืองนี้เป็น Maine Maine
เออ
อ๋อ
เป็นเมือง Maine มันจะมีแบบว่าเป็น Maine state
อ่าแล้วถ้าหนองมนทำอะไรข้าวหลามข้าวหลาม
อ่าหนองมนทำข้าวหลามอ่า
คราฟข้าวหลาม
ใส่ในกระบ้องอะเหรอ
เออ
กูว่าจะเป็นอย่างอื่นเลยดิ
<laughs> กระบอก มึงเรียกอย่าเรียก
อ๋อ
วันนี้เรียกบ้องอ้าวแล้ว
บ้องเรียกกระบอก
เหี้ยปาดปาดเลย
ก็เรียกกระบอก
ขอโทษครับขอโทษครับ
เออ
หมกมุ่นไปหน่อย
คือตอนนั้นอะมันเป็นมันมันเป็นเรื่องคือผมอกหัก
ช้ำรักซะแล้ว
อ่าช้ำรักเราอ่ะอกหักแล้วก็ไป
อืม
อ่าอกหักไป
ก็ไปที่นู่น
ไปที่นู่นไปใช้ชีวิตที่นู่นไปเรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยตัวเราเอง
อ่า
อืม
คือที่บ้านผมไม่มีใครสปอนเซอร์เรื่องนี้เลย
อ่าไม่
อ่า
ไม่อยากให้ผมไปอ่าอยากให้ผมไปเรือแต่ผมอะดื้อ
support เลย
อืม
คือเราแบบ เราอยากไปทิ้งชีวิตอยู่คนเดียวอะไปหาที่สงบสงบอยู่
อ่า
พอไปถึงจริงๆมันก็เป็นอีกเป็นอีกรูปแบบในชีวิตรูปแบบหนึ่งคือ
อืม
อ่า
เราไม่มีเวลาคิดจริงๆเราทำแต่งาน
เออ
ในการทำงานเราก็ได้เรียนรู้
เออ
เรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้การทำงานเรียนรู้ระบบ
อ่า
อ่า
มันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดนะเพราะว่ามันไม่ไม่คุ้นตาเรา
ใช่ใช่คือผมไม่แทบไม่มีโอกาสได้ทำในร้านอาหารเลยในชีวิตเนี่ย
อืม
จนกระทั่งว่าไปอยู่ที่นู่นแล้วเราได้ทำ เราก็เริ่มรู้ระบบการทำงานแล้วว่าร้านอาหารเป็นยังไงทำยังไงต้องเตรียมอะไรเรา
อืม
อ่า
มีทักษะ คือ I have skill ตรงนั้นแล้วมันก็ง่ายแล้ว
อืมกลับมา
พอกลับ พอกลับมาปุ๊บ เป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อเราต้องคิด
อ่าคิดอยู่
รอรับปริญญาเราก็มีเวลาคิด
อ่า
กลับมาแล้วก็มีเวลาพักผ่อน ก็คิดว่าเราจะทำยังไงดี
มันตัดสินใจยากไหมตอนนั้นว่าแบบ เราจะไม่ไปเรือเพราะเรือก็ต้องยอมรับว่ารายได้มัน
อ่าใช่ ค่า
ยาก
สูง
ตอบแทนดีมากเลยนะ
ยากมากยากมาก
กลับมาแบบกับกับการที่ต้องมาเริ่มอะไรอ่ะ
ธุรกิจ
ที่เราไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมอ่ะ
มันไม่ตอบโจทย์สำหรับผมนะแต่ถามว่า
อ่า
อ่า
ผมอยู่ได้ไหมผมอยู่ได้ผมทำงานได้นะแต่ผมอาจจะไม่ได้รักงานนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า อืม
แต่ผมทำได้ไหมผมทำได้ผมอยู่ได้
อืม
งานเรืออะไรเงี้ย
ก็เลยมาทำสิ่งที่ชอบมากกว่า
มาทำสิ่งที่ชอบแรกๆก็เป็นร้านกาแฟ
อ่า ใช่เข้าใจ
คือมันเป็นมัน
อ่า
ได้
มันเป็นเวลามาว่าโอเคทุกคนอยากมีร้านกาแฟเล็กๆนะ
อ่าช่วงนั้นกำลังบูม
อ่ากำลังบูมทุกคนอยากเปิดร้านคาเฟ่
อ่าใครๆก็อยากมี
อ่าคาเฟ่เล็ก
อะไรประมาณนั้นแต่ด้วยความที่เงินทุนเงินทุนเป็นเรื่องใหญ่
ๆใช่
อืม
เงินทุนเป็นเรื่องใหญ่
กับการเปิดร้านเนาะ
ใช่ ก็จับพลัดจับผลูมาเปิดปุ๊บ แม่งโควิดปั๊บ
เปิดได้กี่วันจำได้ไหม
มันสี่วันครับ
โอ้โหสี่วัน
ไม่ถึงอาทิตย์เลย
คือก่อนก่อนหน้านั้นก่อนที่จะทำร้านแล้วก็ประเมินแล้วโอเครัฐบาลกำลังจะเตรียมแผนสนับสนุนการท่องเที่ยว
อ่
อ่า
อะไรเราคิดว่าโอเคจังหวะมาแล้วจังหวะเปิดร้านมาแล้วรัฐบาลต้องสนับสนุน
า
การมาเปิดได้สี่วันปิดเลย
อือหือ
มีโควิดแล้วลอกสอง
ไอหาทาสีไม่ทันแห้งเลย
ยังไม่ทันแห้งเลยเปิดปุ๊บก็ปิดเลย
เออ
ก็กลายเป็นว่าโอเค เราก็ต้องสู้อ่ะ
อืม
อ่า
เราต้องสู้เราต้องสู้
ไปต่อนะตอนนั้นคิดคิดยังไงที่แบบเฮ้ย
อ่า
กูจะทะเยอทะยานให้ถึงที่สุดอะ ในขณะที่ร้านอื่นทยอยปิดตัว
จะอ่านร้านใหญ่ๆดังๆก็
ใช่ พักกันหมด
แย่หมดนะ
ผมยกตัวอย่างให้เป็นเอ่อ การปาลูกดอก
อืม
ถ้าถ้าถ้าคุณเล็งตรงกลางเนี่ยคุณก็จะเข้าใกล้ตรงกลางคุณอาจจะไม่โดนตรงกลางก็ได้แต่คุณจะเข้าใกล้มัน
อ่าฮะ
คุณปาออกไปเนี่ยคุณอาจจะเข้าใกล้มัน แต่ถ้าคุณไม่เล็งตรงคุณเล็งขอบขอบ คุณก็จะไปอยู่แถวขอบ
อืม
ผมก็แต่ผมมาตั้งเป้าว่าผมจะเล็งตรงกลางผมมีเป้าอยู่ในหัวผมอยากได้ตรงกลางตรงนั้นผม
เออ
อืม
อยากไปอยู่จุดนั้น ผมก็เลยสู้ต่อ มันก็มีปัญหาทั้งเรื่องเงินส่วนใหญ่เป็นเรื่องเงินนะทำธุรกิจจะเป็นเรื่องเงิน
อืม
ใช่
ปัญหาสายตามีไหม ได้ข่าวว่าต้องบาสลูกดอกไง
ก็ โอเค
ก็
โอ้ย
สายตาเอียงหรืออะไรเงี้ย
จบแล้วจบแล้ว
ขอโทษครับ
เอาเขาจริงจังกันอยู่เหรอ
โอ้จบแล้ว
โอเคแล้วปิดเทปนะสวัสดีครับผม
เขาจริงจังกันอยู่เหรอ
ฮะ
เขาจริงจังอยู่
ที่ยังกันอยู่
อ๋อโอเค
แล้วที่ แล้วที่ขำใช่ไหมไอ้เฮียนี่รู้มุมกล้องในสวัสดีกล้องนี้ด้วย
อ๋อ
<laughs>
บาสกับร้านเนี้ยปรับตัวยังไงเพื่อที่จะรับมือโควิดตอนนั้นนะ
อืม
คือผมคิดว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ร้านมันยังไม่มีกิมมิคมากพอมันยังไม่มีจุดเด่นมันยังไม่มีจุดยืนมากพอ
อ่า
ผมก็กลับมา นั่งคิดทบทวน กับหุ้นส่วนว่าเราจะยังไงต่อดีเราจะเดินทางไหนดี ก็เลยตกตะกอนมาว่า อยากชูเป็น beef and beer
อืม
อ่า
ทีนี้ beef and beer ผมก็เลย คือเพื่อนผมเนี่ยเขาเปิดร้านเนื้ออยู่เขาชื่อคุณบอสผมก็เลยคุยกับเขา
อ่า
ก็เลยตกตะกอนมาเป็นว่าโอเคเรามี beef and เราอยากทำ beef and beer นะ
อืม
แล้วบรรยากาศร้านเราเนี่ยมันก็ได้นะ
อืม
มันเป็นแบบนี้แหละมันเหมาะแล้ว จึงได้มาทำเป็น beef and beer อย่างทุกวันนี้เป็นเนื้อย่าง
ก็คือปรับตัวจากโควิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มาเป็น
ใช่ก็ต้องเปลี่ยน
Craftopia ปัจจุบัน
ใช่เป็นเรื่องของการปรับตัว
อ่า
ปรับตัวให้เราอยู่รอดแทบทุกอย่าง
แต่ร้านเอ่อ Taohin เนี่ย เขาก็เปิดมา พร้อมกับเรา
ใช่เปิดพอๆกันครับเปิดพอๆกัน
หมายถึงว่าระยะเวลาที่เปิด
ใช่ครับไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกัน
อ่าอ่า
ด้วยความที่ว่าโอเคเราเป็นเพื่อนกับเขาคือคุณบอสคุณบอสเป็นเพื่อนผมสมัยเรียนมหาลัย
อืม อ่า
อืม ไม่ไปเรือเหมือนกัน
ไม่ไปเรียนเหมือนกันคนคนนี้คนนี้ก็ไม่ไป
<laughs> โอ้โหเอาเอาเอาไปด้วยกันได้
เหมือนกัน ก็เคยอยู่ด้วยกันไงก็เพื่อนสนิทกันสมัยสมัย
เออ
อ่า
นั้นอยู่ด้วยกันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค ผมโทรหาคุณบอส
อืม
โอเคเรามีปัญหาขอปรึกษาหน่อยทำยังไงดี
อ่า
จนกลายเป็นว่าคุยไปคุยมากลายเป็น collab กัน
อ่
อื
เรา collab
า
ม
กัน ก็เลยโอเคละผมมันต้องคิดให้ตัวเองก่อนว่ามันเป็นไปได้
อืม
เพื่อให้มันเป็นไปได้ถ้าเราคิดว่ามันเป็นมันเป็นไปไม่ได้อะมันก็เป็นไปไม่ได้
อืมมันก็ไม่เริ่มทำสักทีนะ
อ่า
อ่าผมก็คิดแล้วว่ามันเป็นไปได้มันเป็นแบบพื้นฐานง่ายๆ
ก็เลยเออ
ก็เลย ทำไปสู้ไปสู้ไปเรื่อย
เออแล้วช่วงโปรโมทแรกๆอ่ะคนคนเข้าใจเราไหมเฮ้ยทำไมต้องเปลี่ยนรูปแบบร้านทำไมต้องเปลี่ยน
เออ
คนไม่เข้าใจครับคนไม่เข้าใจคือเขาจดจำมาในรูปภาพแรก
อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่า
รูปภาพที่เขาจดจำ
อืม
ใช้เวลานานไหมกว่าแบบคนจะซึมแบบเฮ้ย
ก็ประมาณ หกเดือนได้นะครับหกเดือน
โอ้โห นานอยู่นะ
อืม
ก็มันเหมือนกับ มันเหมือนมันกลุ่มลูกค้าเราเปลี่ยนไปเลย
อ่าใช่ใช่ใช่
เหรอ
กลุ่มลูกค้าเราพลิกหน้าทันทีเลย
แต่คนกินเบียร์ก็ยังเป็นกลุ่มเดิม
กลุ่มเดิม
คนกลุ่มเดิมกลุ่มเดิม
ๆโอเค
การเวลาพิสูจน์คน ต้องใช้คำนี้
เออ การเวลาพิสูจน์แต่ว่า
เออ
มันมันมันใช้เวลาเหมือนกันในการที่จะทำให้ร้านไปต่อได้แล้วก็
เออ
เบียร์คราฟเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ที่ผมมาตั้งใจสนับสนุนคนไทย
อืม
อืม
คนไทยที่ทำคราฟเบียร์เอง ที่เขาทำเองผมก็สนับสนุนเขาโดยการเราก็นำเข้ามาขายให้คน
อ่า
คือตอนตอนนี้เบียร์คราฟในไทยเนี่ยถือว่ามีมีมี ผู้ผลิตเยอะไหมที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็
เยอะนะครับเยอะนะ
เยอะใช่ไหมประมาณสักกี่แบรนด์ได้
เริ่มเยอะขึ้นโอ้ย ผมนับไม่ได้เลยมันเยอะมาก
ถึงร้อยไหมเดี๋ยวนี้
อ่า
หรือว่า
ผมไม่แน่ใจแต่ผมแต่ผมเดาว่าถึงคือมันเยอะมาก
อ๋อ
อืม
คนทำเบียร์อร่อยนะครับ
ครับ
ซึ่งหลายๆเจ้าที่ผม ลงไว้ขายที่ร้านเนี่ยก็
อ่ะกระแสตอบรับดี
อ่าใช่ครับคือ
อ่า
อ่า
มีมีกลับมาก็ซ้ำ
คือ อ่าใช่
อืม
หาแต่ตัวนี้อะไรเงี้ย
ซึ่ง
แล้วแล้ว
ที่ดีๆ
บางตัวก็หายาก
อ่า
อ่าใช่ใช่
บางตัวก็
ส่วนใหญ่ผมจะลงตัวหายาก
ไม่ได้หายากสั่งมาน้อย
เออใช่
เลยหมดไว
อืม
ตังค์ไม่มี
เลยหมดไว
แล้วพอลูกค้าถาม อุ้ยพี่ตัวนี้ตัวนี้หายากพี่ขาดตลาดพี่ตัวเนี้ย
โอ้ย เออขายดี ขายดี
แน่นอน คำเดิมเลยพี่ตอนนี้มันขาดตลาดเลยครับมันไม่ได้เลยอ่ะผมนี่ผมแย่งเขามานะผมได้มาแค่นี้เอง
อืม
เออ
อ่าตามนั้นเลย
อ่ะแล้วพูดถึงหมูอะหมูกับเนื้อหมูเนี่ยทำไมอันนี้ติดใจมากเลยทำไมไม่เอาที่บ้านคือบ้านแล้วก็ขายหมูไง
เออ เออ
คืออย่างงี้ คือที่บ้านผมจะขายหมูก็จริงคือสเปคที่บ้านเนี่ย มันไม่ตรงตามที่ผมต้องการคือด้วยความที่ที่บ้านผมขายหมูเนี่ยแล้วเขามีลูกค้าประจำอยู่แล้วเขาก็จะล็อกสเปคเขาไว้แล้วว่าเขาจะได้แบบนี้ผมก็เลยผมก็เลยต้องเปลี่ยนซัพพลายเออร์
อืม อ่า
อืม
เพื่อให้ตรงสเปคของเราและที่เราต้องการจริงๆเพราะไม่งั้นผมก็ต้องไปแย่งลูกค้าเขามัน
อืม
อืม
มันจะมีปัญหาไงเขาก็จะเสียลูกค้าฝั่งเขา
ใช่ถ้าเราไปทำอย่างนั้นนะเนาะ
แล้วถ้าสเปคที่นี่ไม่ตรงเราก็เสียลูกค้าฝั่งเรา
อืม
อะไรประมาณนี้ครับเรื่องของหมูนะแต่อย่างเนื้อเนี่ยมันคุณภาพอยู่แล้ว
อ่า
เนื้อเนี่ยดีที่นี่ดีครับ
ครับผม
อืม
เอางี้พี่ถามบ้างงี้ มองร้านในอนาคตยังไงบ้างไหมวางแผนในอนาคตของร้านนี้ยังไงบ้างไหม
อุ้ยวางผมวางไว้เป้าใหญ่เลย ผมอยากให้มัน เป็นที่ที่แรกที่คนจะนึกถึงได้เวลามา pattaya
อืม คือหมายถึงทางด้านเนื้อ
จ้างด้านเนื้อและเบียร์
อ่า เบียร์เนื้อและเบียร์
อืม
เบียร์เนื้อและเบียร์ผมอยาก
นึกถึงด้านไหน
ฮะ
นึกถึงด้านไหนครับพี่พี่นึกถึงด้านไหนก่อน
ก็ ก็ ก่อนน้องไข่เนื้อก็ต้องนึกถึงเนื้อที่
อ๋อโอเคโอเค
เออเราอะไรก็ถามไงว่าเออเผื่อเผื่อแบบอนาคตอยากจะมี
เนื้อ
อะไรเปลี่ยนแปลงอะไรไง
อ่า
เนื้อเนี่ยเป็นชิ้นใช่ไหมที่พี่นึกถึงเป็นชิ้น
ก็เลยถามดู ชิ้นแต่ถ้าไม่พอมาหลังบาร์ได้
<laughs> มีเป็นใบ
<laughs> มีเป็นก้อน
เอามีเป็นก้อนแล้ว
โอ้
มีเป็นก้อน
<laughs> โอเค
โหแล้วปัจจุบันล่ะ
ปัจจุบันปัจจุบันอยู่ในช่วงของการขยับขยายครับ
อืม
อืม
ขยับขยายทำเพิ่ม
กูอีกแล้ว
แน่นอน ก็เนี่ยเดี๋ยวพี่รอเลยนะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวโทรหา
โอ้โห
ตัดหญ้า
เออ
ด้วยนั่นก็ด้วย
ตัดรถถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้ากูแตกไปแล้วอ่ะเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมีเทปูนด้วยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเทปูน
ฮะ
เอาอีกเอาอีก
เทปูนด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
จะเทปูนก็เราเราต้องขยายไงเราต้องทำต้องเทเทพื้น
โอ้โห
นี่ผมเห็นป้ายหน้าร้านนี่ป้ายร้านคุณหรือเปล่าเนี่ยไปที่
ไม่ใช่ของคนอื่น
ของคนอื่น
<laughs> ของคนอื่น
เออว่าอยู่
เขามาขอความอนุเคราะห์
ใช่ครับแต่ของร้านตัวเองยังไม่มีเลย
อืม
เปิดมาปีครึ่งยังไม่มียังไม่มีเลยพี่
ทุกวันนี้มีมีมีอาหารอะไรให้บริการแบบ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บ้าง
ตอนนี้ร้านมีอะไรบ้าง
อ่า
คือที่ร้านเนี่ยจะเป็นเนื้อย่างแบบ à la carte คือเราจะขายเป็นชุด
อ่า เป็นชุด
อืม
ขายเป็นชุดครับก็คือเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อคุณภาพอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็จะมีเนื้อที่ที่ขายดีที่สุดในตอนนี้ใน
อืม
เออ
ที่ผมทำสถิติไว้เป็นเสือร้องไห้พรีเมียม
อืม
อืม
คือมันหอมมากมันหอมมากแล้วก็ดีมาก แต่ส่วนใหญ่
ก็คือ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเนื้อชุดนี่แหละฮะ
อ่าเนื้อชุด
ครับผมเป็นเนื้อชุด
แล้วก็มีชุดหมูด้วย
มีชุดหมูด้วยหมูก็มีไว้รองรับลูกค้าที่เขา
อืม
ไม่ทานเนื้อ
ต้องการทานหมู
อ่า
อ่าใช่ที่เขาไม่ทาน
อ่า
ใช่
เนื้อก็คือ ทางร้านจะมีซอสสูตรพิเศษของทางร้านก็เดี๋ยวในอนาคตเราก็จะเปิดเพิ่มเป็น
อ่า
กับแกล้มที่แบบแซ่บๆหน่อย
อืม
อ่าสำหรับคอนักดื่ม อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เปิดเพิ่มไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
สำหรับเครื่องดื่มก็มี
ๆก็ตอนนี้เป็น
มีเครื่องดื่มสีเหลืองทอง
อ่ามี
อ่าน้ำ
หลากหลาย
สีเหลือง
นำโชคน้ำ
ประเภท
ทอง
นำโชค
อ่าน้ำนำโชคหลายประเภท
น้ำนำโชค
น้ำนำโชค
ก็มีแบบ ทั้งสดทั้งขวดแล้วก็ทั้งคราฟ
อ่าใช่ครับใช่
อ่า
อ่า
ครับไว้รองรับไว้รองรับ
ก็ใครใครที่อยากแวะเวียนมาหา คุณบาสอ่า
มาได้ครับมานั่งพูดคุย
ที่ Craftopia X Taohin ก็แวะเวียนมาได้ก็ร้านตั้งอยู่ที่
อ่า ใช่
หนองปือครับ
สะอ่าสะพานมอเตอร์เวย์หนองปรือ
สะพานมอเตอร์เวย์หนองปือ
อ่า
คือ search
search ออกมาขึ้นเขียนไปแล้วว่า
ปักหมุดมา
Craftopia X Taohin
ใช่
คุณก็จะเจอเลยว่าร้านนี้อยู่พัทยา
ถ้าใครมาครั้งแรกแล้วมาถูกเลยเนี่ย
ถือว่ามาไม่ถูกที่
ถือว่าผิด
ใช่
ถือว่า
เพราะว่าต้องวนรถ
ครั้งแรกมันต้องเลยก่อน
มันต้องหลง
มันต้องหลงก่อน
ครั้งแรกมันต้องหลงก่อน
มาทางไหนก็ต้องเลยก่อน
ใช่
ต้องเลย
ใช่ต้องเลยต้องลงสะพานมาหรือเขาจะบอกมอเตอร์เวย์มาต้องอ๋อไอ้ไอ้บาร์ร้านอยู่ไหนวะอ๋อพี่เลยสะพานแล้วเอ้ยพี่นั่นไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยมอเตอร์
แบบเลย
ต้องต้องมีพลาดก่อนต้องผิดก่อน
อ่าต้องพลาดก่อน
เดี๋ยวร้านเขาจะมีป้ายแล้วคุณพูดอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ป้ายป้ายมันเองเหรอ
ป้ายร้านคนอื่น
ไปแล้วคนอื่น
เดี๋ยวจะไปขอกอแกะด้วย
เออ
ก็
จริงๆถ้าถ้ามาก็ไม่ได้ยากถ้าสมมติเข้าเข้า
ไม่ได้ยากครับไม่ยากไม่ยาก
อืม
จากมอเตอร์เวย์เนาะไปกรุงเทพเงี้ยก็
ใช่ครับ
ก่อนก่อนดัน
อ่าก็ด่านหนองปือก็แยกซ้ายออกมา
อ่า ก็แวะได้เลยก็คือรถไม่ติดมาตรงรถไม่ติดคือไม่ต้องไปรถติดเข้าในเมือง
ใช่
อืม
ทางมาสะดวกได้บรรยากาศแบบ
ใช่ฮะ
อ่าฟิลฟิล
จริงๆมันมาง่ายแต่มันมองหายากแค่นั้น
feel feel ดีๆ
อ่าใช่ร้านมันค่อนข้างลึกลับนิดนึงเพราะว่าเรา
เอง
อ่า
ต้องการให้เป็นแบบ
เป็น feel ร้านลับ
อ่าฟิน feel ร้านลับ
แต่ว่ายิง ad
มีแอบโชว์เลยเพราะว่าต้องการลูกค้าเยอะมาก
ร้านรับบ้าอะไรยิง ad
เป็นร้านลับแต่ยิง ad
เฮ้ยวันวันตอนนี้วันศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ weekend
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีอ๋อจะจะ
มี
special หน่อยศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมีดนตรีสด
อ่า
อ่
อ่ามีดนตรีสด
คือผมผมก็เลือกเลือกวงที่เข้ากับบรรยากาศไว้คือ
า วงอะไรกูเห็นมีคนเดียว
สองคนมีสองคน
เออสองคนแล้วเขาเป็นสองคนแล้ว
สองคนสองคน
สองคนเล่นพร้อมกันเหรอ
เออใช่ใช่เล่นพร้อมกัน
เดี๋ยวนี้เล่นพร้อมกัน
เฮ้ย
แล้ว
ก็คือมีเนื้อมีหมูมีอาหารต่างๆมี
อ่ามี
อ่าแล้วก็มีดนแล้วก็
กับแก้มมี
กับแก้ม
มีดนตรีอ่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
วงดนตรีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขึ้นกี่โมงวงดนตรี
ขึ้นทุ่มครึ่งครับหนึ่งทุ่มลงลงวงล่าสุดเนี่ยก็สี่ทุ่มครับหรือว่าถ้ามีลูกค้านั่งต่อเขาก็จะเล่นต่อ
ลง อ๋อ อ่ะก็คือปรับตัวตามแบบว่า
อ่าตามสถานการณ์จริง
อืม
สถานการณ์ไป
สถานการณ์จริงสถานการณ์จริง
ผมอ่ะเดี๋ยวให้บาสฝากร้านอีกสักทีนึงก่อนจะจากลากันไป
ก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะครับร้านนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชื่นชอบเนื้อและก็เบียร์คราฟ
อ่า เฮ้ยเดี๋ยว มึงรู้มุมกล้องด้วยนะ
เอออ่ะอ่ะ
อ่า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 
ซ้อมมาดิ เดี๋ยวผมฝากร้านกับ Craftopia X Taohin นะฮะ
ฮะ
ก็คือให้ทุกท่านที่ชื่นชอบเบียร์คราฟแล้วก็เนื้อย่างในคุณภาพแล้วก็ความพรีเมียมและบรรยากาศที่สบายๆผ่อนคลายไม่อะไรมาก
ใช่ อ่า
ครับผมสำหรับวันนี้
เหมือนบรรยากาศมานั่งคุย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวเรายังเหรอ
แต่ถ้าจะมาผมผมผมนิดนึงรถยนต์ตอนนี้อาจจะไม่สะดวก
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เครื่องตัดหญ้าผมพัง
อ๋อ
ยังไม่ได้มาตัดให้มันเลย
ยาวมันยาวนิดหน่อย
อาจจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยว
อ่าแต่ที่จอดรถ
อ่า
เดี๋ยวมาดูแลให้
เขากว้างขวางนะ
อ่าคือถ้าทุกท่านเอารถยนต์มาก็สามารถจอดได้ครับเรามี
อ่า
อ่า
ที่จอดรถรองรับให้กับลูกค้าทุกท่านในโต๊ะที่เพียงพอ
ใช่ อ่า
ครับผม
ก็ฝากฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะแวะมาอุดหนุนกันได้ผมหาตังค์ทำหลังคาอยู่
<laughs> โอเคครับผมวันนี้
ก็เต็มที่เนาะกับน้องบาส
อ่า
เต็มที่ครับผม
ที่แล้ว
สนุกสนานกันพอสมควร
ก็ เดี๋ยวก่อนจาก
ยังไงเฮ้ยได้เหรอ
แก้วสีแดง
ชูชู
โอเค
จัดไป
โอเค
แล้วเดี๋ยวพบกันในโอกาสหน้านะครับผม
บาย
สวัสดีครับ